อันนี้ก็เป็น E 220 4 สูบครับ
เบนซ์
เครื่องเบนซิน อันนี้ใช้ดีครับ ประหยัด
ทุกวันนี้ป๋าขับคันไหน
ผมขับทุกคันครับ
ขับทุกคันเลย
ขับทุกคันเลย <laughs> ขับทุกคันเลยได้บอมด้วย อาจารย์เชิญคันนี้ก็ฝากขายใช่ไหมครับอาจารย์ หลักชัยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อย อันนี้ FC แท้เลย แฟนพันธุ์แท้เลยของจิ๊บกะแลนแล้วก็บากาโฮ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์หลักชัยเนรคุณครับ
อาจารย์หลักชัยครับผม
อาจารย์หลักชัยครับ
รายงานตัว <laughs> คนชอบรถเก่าฮะ
อันนี้ ใช่ครับ ตอนนี้
วันนี้มาทำอะไรครับอ่ะ
อ๋อวันนี้ก็มาเล่นกับเฮีย
อ๋อมาเล่น
มาชมรถ
เอาเล่นเลยครับ
เนี่ยครับ ป๋าแกขับคันนู้นเขาเรียกอะไรนะครับ
โตโยต้าคราว
โตโยต้าคราว
กระโห้ปลากระโห้รุ่นปลากระโห้เขาเรียกอย่างนั้น
หน้ามันเหมือนปลากระโฮ
หน้าเหมือนปลากระโห้
ครับ
หน้าเหมือนปลากระโฮ
เดี๋ยวไปดูหน่อยไหมครับ
ชมเลยครับ ขายครับคันนี้ก็ขาย
<laughs> โอ้เท่มากครับ
ครับ อันนี้
คราว
น่าจะเป็น ปี1971 1971ครับ ตอนนี้วางเครื่องดีเซล
อ๋อ
โตโยต้าดีเซลครับ ล้อแม็กยางใหม่
โอ้
ครับ สวยครับพวงมาลัย power
พวงมาลัย power
ครับพวงมาลัย power
แอร์เย็น
แอร์เย็นแอร์เย็นเจี๊ยบเลย จะล็อก
ล็อกก่อน
เก็ต
อันนี้สีเดิมๆเลยไหมครับ
สีมาอย่างนี้เลยครับ
มาอย่างนี้เลยนะ
ครับ สีมาอย่างนี้เลย
เท่มากครับ
ครับ
เขาเติมน้ำมันตรงไหน
เติมน้ำมันตรงนี้ครับ
อ๋อนี่นะ
นี่ครับ
อันนี้ก็เปิดได้ใช่ไหม
อันนี้เปิดได้ใช้กุญแจใช่ครับ
โตโยต้าคราวอ๋อ
ใช้กุญแจ ให้เติมน้ำมันตรงนี้ คลาสสิกดี
หาดูได้ยากครับ รถคลาสสิก ครับปะ
ครับ เดี๋ยวชมรถเต่า
รถเตา
ครับเมื่อกี้รถเบนซ์ยังไม่ได้บอกราคาเลย
ครับ
เอาราคาถูกๆไปใช้สักคันหนึ่ง อันนี้130,000 บาท
130,000 บาท
130,000 บาทรถเบนซ์ได้รถเบนซ์ไปขี่ ครับ เครื่องเบนซิน
เครื่องเดิมไหมครับ
เครื่องเดิมครับอันนี้
เครื่องเดิมเลย
E หน้านะฮะ E แล้วก็220 E 220เครื่องเบนซิน ราคา130,000 บาท
130,000 บาท
ใช่ครับ130,000 บาท
ภายในเปิดได้ไหมครับหรือว่าล็อก
อ๋อ อ๋อน่าจะล็อกครับล็อกใช่ครับ
อ๋อล็อกก็ไม่เป็นไรครับ
ล็อก
แต่พวกเบนซ์ภายในเขาจะหรู
ใช่ครับข้างในสวยครับ
สวย ภายในสวย
ในเดิมๆเลย ดีเมื่อคืนฝนตก เช็ดไม่ทัน
โอเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ ใช่ครับสีเทาดำครับ
เงาเงาเลยครับ
ครับ
E 220
ใช่ครับ
นี่ครับ
อันนี้เขาเรียกท้ายลงจำปา ครับ E 220 W 124
ครับผม
ราคา
โอเค
130,000 บาท
130,000
จับต้องได้ ครับ <laughs> ตัวนี้จะเป็น โฟล์คสวาเกน
โฟกสวาเกน
โฟล์คเต่า 1972 ปี 1972 เป็นน้องของปากาโฮปีหนึ่ง
อ๋อปี ครับ
ฮะ
อ๋อน้องคันโน้นปีหนึ่ง
น้องปากาโฮปีหนึ่งครับ อันนี้ เครื่องข้างหน้าไม่มีนะครับเครื่องอยู่ข้างหลัง
มารอบที่แล้ว มีสองคันเนาะ
มีสองคันขายไปแล้วคันหนึ่ง
ขายไปแล้วครับ
ใช่ครับ
หลังจากคลิปเราออกไปคลิปที่แล้ว
ใช่ครับ
ขายออกไปคันหนึ่ง
ขายเทเลอร์คันหนึ่งก็ขายรถจิ๊บขายรถเต่าคันหนึ่งครับ
คันนี้ก็เหลืออยู่คันหนึ่ง
แล้วก็รถจิ๊บคันหนึ่งรถจิ๊บคันที่เป็นหลังคาเหล็ก
อ๋อ
ครับขายออกไปแล้วขายราคาแบบ เหมือนกับให้เปล่าแหละ <laughs> ให้ส่งต่อก็ไป
อันนี้ยังไงนะฝ่าตัวนี้
อันนี้ราคา 650,000 ครับ
650,000
ใช่ครับ ราคา 650,000
เปิดได้ไหมครับข้างหน้า
เปิดได้ครับเปิดได้ โอ้เดี๋ยวผมพอดีผมรีบไม่ได้เอากุญแจลงมา
อ๋อ
เปิดได้ดูฝาท้ายก่อน
เปิดได้ครับข้างหน้าไม่มีเครื่องนะ
เนี่ยเครื่องอยู่ฝั่งนี้ครับ
เครื่องอยู่ข้างหลัง
นี่เครื่องอยู่ฝั่งนี้มันเท่ไหม เนี่ยรถอันนี้ผลิตในเยอรมนีครับ สมัย น่าจะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ
อันนี้เครื่องเดิมมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเบนซินเนาะ
เบนซินครับ อันนี้เครื่อง 1,500 ซีซีครับ ของเดิมน่าจะเป็น 1,300 แต่เขาวางเครื่องใหม่เป็น 1,500 1,500 ซีซี
แล้วพวกระบบไอระบายความร้อนนะครับ
ระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมครับนี่
พัดลมมีหม้อน้ำไหมครับ
ใช่ครับไม่มีหม้อน้ำครับ
ไม่มีหม้อน้ำ
ใช่ครับ ไม่มีหม้อน้ำ
แล้วเวลาเราขับแบบทางไกลๆเนี่ย
ท้ายไกลก็มันจะมีพัดลมเป่าครับ
อ๋อ
ตัวพัดลมจะเป่าให้เครื่องมันเย็นครับ พัดลม
ไม่มีหม้อน้ำเนาะ
มีแอร์ด้วยครับ
โอ้มีแอร์ด้วย
นี่คอมแอร์ครับครับ
แอร์ก็เย็น
แอร์ก็เย็นครับ มีแผงแอร์มีระบายความร้อน ด้วยอากาศครับ วิ่งกลางทะเลทรายไม่มีน้ำต้องหยด ไม่ต้องใช้น้ำเลย ใช้แต่ใบพัด
ตอนนี้ขับได้ปกติไหมครับใช้งานได้ปกติ
ขับได้ปกติครับใช้งานอยู่ปกติครับ ก็ผมขับเองคนเดียว
ครับ
เหมือนเดิม
650,000
650,000 บาท
ป๋าไม่เอาไว้ใช้เหรอครับมันเหลือคันเดียวแล้ว
ก็ส่งต่อไปแล้วคันหนึ่งก็เหลือเก็บไว้คันหนึ่งก็ถ้ามีคน สมบัติผัดกระชมเนาะ
อืม
มีคนสนใจก็มาติดต่อคุยกันได้
ครับ
ครับเป็นรถ คลาสสิก
ครับ มีคันไหนไหมที่ว่าป๋าอยากเก็บไม่ขาย
ก็มีครับ
มีไหม
มีครับ อย่าง M151 เนี่ยก็มีอยู่3คัน
รุ่นนี้เหรอครับคันนี้ใช่ไหม
ครับมี3 คันใช่ครับ
แล้วจะเอาไว้
ก็เอาไว้สักคันหนึ่งก็ดี
คันหนึ่ง อ๋อ
เอาไว้โชว์ที่เหลือก็เอาไปขายอันนี้ก็ ถ้าลูกค้าเอาก็ขาย อันนี้ก็ขาย
ป๋าเริ่มสะสมมาแบบ
ปี
นานหรือยัง
พัน เดี๋ยวนะปี2540
2540
ใช่ครับ
ปีพศเนาะ
ปีพศ ใช่ครับ
2540โอ้โห
อันนี้ก็20กว่าปีแล้ว26 ปีแล้วครับ
26 26ปีแล้ว
เก็บมา26ปีคือเดิมๆหา อยากได้คันนี้พอไปได้มาคนนู้นก็
อืม
เอาไหมคันนี้คนนี้ก็เอาไหมก็เอามาทีละคันละคันครับ อันนี้เครื่องโตโยต้าครับ อันนี้แปลงเครื่องเป็นโตโยต้าเบนซิน
ป๋าเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่ง
ครับ
แล้วตั้งแต่ป๋าเริ่มสะสมมาได้ขายออกบ้างไหมครับ
ขายไป18คัน19คันแล้วครับ
อ๋อ โอ้
ครับ
ก็เยอะอยู่
ครับตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ20กว่าคัน
อืม ครับก็คือแบบเก็บสะสมด้วยแล้วก็แบ่งไปใช้ด้วย
แบ่งกันใช้ครับแบ่งกันใช้
ตอนนี้ยังแบบซื้อเข้ามาไหมครับ
มีลูกค้าบางคนก็ ส่งต่อก็เอาครับ
อ๋อก็ยังรับอยู่
ใครขายก็เอาครับเอาเก็บไว้
อืม โอเคเอาเดี๋ยวมาชมคันนี้ต่อครับ
ครับ
คันนี้ยังไงนะป๋าตัวนี้
อันนี้จะเป็นเครื่องเขาเรียกเครื่องโตโยต้า เครื่องโตโยต้าเบนซิน
เป็นรุ่นอะไรครับเขาเรียก
รุ่น M151 A1
M151 ไม่ใช่จิ๊บกบแล้ว
ไม่ใช่จิ๊บกบเป็น
อันนี้เขาเรียกแบบยังไงแล้วครับ
จิ๊บ เขาเรียกอะไรสิงห์ทะเลทรายนี่แหละ
สิงห์ทะเลทรายอ๋อ
จะเป็นรถขนาดเบา
ก็วางเครื่องใหม่
ของอเมริกันเครื่องของอเมริกันเลยตอนนี้
เครื่องใหม่ไหมครับ
ครับ อันนี้วางเครื่องโตโยต้าครับ
อ๋อวางเครื่องใหม่
วางเครื่องญี่ปุ่นละ แต่เกียร์ยังเป็นของอเมริกันอยู่
เครื่องเกียร์เดิม
เกียร์เดิม
คันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดที่ 650,000 ครับ
650,000
ใช่ครับ เปิดที่ 650,000
ราคามันต่างกันยังไงครับกับพวกรุ่นแบบหน้ากบอะไรเงี้ย
อันนั้นจะเป็นหน้ากบจะเป็น แหนบ
อ๋อ
ระบบแหนบ
คืออันนี้มันดีกว่าใช่ไหมครับ
สี่ล้อครับอันนี้เป็นคอยสปริงสี่ล้อ
อ๋อ
มันจะนิ่มกว่า
คันนี้ 650,000ครับ
อันนี้จะเป็นบรรทุกขนาดเบา
อันนี้เกียร์เดิมเนาะ
อันนี้เกียร์เดิมครับ
พวงมาลัยซ้าย
ครับ ขับสัก2 วันก็ชินแล้ว
มี อีเตอร์หรือก็ขวาน
มีเตอร์มีขวานครับมีขวานครับฝั่งนู้นพั่วครับพั่วอยู่ฝั่งขวาใช่ครับ
ขวานครับ อ๋อรั่ว อันนี้ก็กล่องกระสุน
ใช่ครับกล่องจะเป็น
นี่ครับมันเท่นะมันมีไว้ครับ
กระสุนใช่ครับ ครับ บรรจุเบียร์ก็ได้
ใส่แล้วมัน
ความเย็นยังฉ่ำอยู่
ใส่แล้วมันดูเท่ครับ
ครับ
เนี่ยข้างหลังก็มีแกลลอนน้ำมัน
อันนี้ถัง spare ครับ spare อันนี้ยางอะไรยางสเปรย์ครับเสาก็
มีเสา
อันนี้ก็โยกได้ถึงพื้นเลยครับ ไม่มีหักครับ
เวลาขับมันจะ
อ๋อก็แกว่ง
แกว่งไหม
ตามลมนี่แหละครับฮะมันก็ไม่ถึงกับออกไปข้างนอก
โอเคครับ
<laughs>
ตอนนี้เหลือ20กว่าคัน
เหลือ20 กว่าคัน
โอเคไปทางไหนต่อครับ
ครับ ข้างในครับ
อันนี้ก็กิจการของปาแกนะครับธุรกิจ
ครับ
แม็กยางแล้วก็ ซ่อมเครื่องนะครับช่วงล่าง
รถเบนซ์นี่ก็ขายนะครับ
คันนี้แหละครับ
ครับอันนี้ก็ขาย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เบนซ์230e
เหมือนคันนู้นไหมไม่เหมือน
body เดียวกัน
อ๋อ 230
body W124 เท่ากันแต่เป็นรุ่นก่อน E 220
E 220อันนี้ E
อันนี้ 230e
230
ใช่230แล้วก็ E ข้างหลัง ครับอันนี้ขายอยู่
E
85,000
85,000
ใช่ครับ 85,000
อันนี้เครื่องเดิมไหมครับ
เครื่องเดิมเลยครับเครื่องเดิมอันนี้กำลัง ปรับจูนอยู่ ครับ
เบนซินเนาะ
เบนซินครับ
ขับปกติ
ครับได้ปกติครับ 85,000ครับ
85,000
ใช่ครับราคาจับต้องได้
คันนี้ราคาไม่ถึงแสนครับ
<laughs> ใช่ไม่ถึงแสนครับ
เบนซ์ทะเบียนก็เต็มนะ
ทะเบียนเต็มครับ
นี่ครับ
ทะเบียนเต็ม เอาภายในเปิดดูได้ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ไม่ได้ล็อก ครับ
ภายในเบนซ์สวยครับ
ในสวยครับ ครับ
รุ่นเก่าก็สวยนี่ครับ
เบาะหนังแท้นะเบาะแท้หนังแท้
โอ้ดูที่เสียบกุญแจครับดูซ้ายมือ ดูเรือนไม้สวยมาก
ครับ
เกียร์ออโต้
ครับใช้แก๊สโซฮอล แก๊สโซฮอล
เบาะแท้
ครับ
หนัง
ข้างหลังโอโถงครับ
กว้างมาก
ทุกของได้เยอะเลย สัมภาระ85,000 บาท ครับ
สวยงามครับ
ครับอาทิตย์หน้าก็เสร็จแล้ว
โอเค
เจ้าของก็ฝากขาย
อ๋อ
ครับ ตัวนี้จะเป็น CJ6
CJ6
ครับ CJ6 อันนี้กำลังทำอยู่
หน้ากบช่วงยาว
ครับ ครับอันนี้เพิ่งได้มาครับ
อ๋อเพิ่งได้มา
ได้มาเราจะรื้อทำใหม่ทั้งคันเลยครับนี่ตามสภาพเลยครับ
เครื่องเขาเปลี่ยนหรือยังครับ
เปลี่ยนเครื่องเบนซินครับ
เปลี่ยนมาแล้วใช่ไหมครับ
เครื่องเบนซินมาใช่ครับ
แต่ว่าเป็นเบนซินอยู่
เราจะเอาออกแล้วก็เอาเครื่องดีเซลใส่
อ๋อ
ครับ ระบบไฟก็จะเดินให้ใหม่ ตอนมาก็สภาพอย่างนี้แหละ <laughs> ทุกคัน
อันนี้เพิ่งมาเนาะยังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับยังไม่ทำ
อันนี้มีราคายังครับหรือว่า
ตัวนี้ถ้าเอาตามสภาพเอาไปทำเองนะฮะ มีเครื่องมีเกียร์ครบเรียบร้อยก็ขายอยู่ 150,000 ครับ
150,000
ครับพร้อมทะเบียน
เครื่องตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นสภาพนี้ไปเลย
ใช่ครับพร้อมทะเบียน
เครื่องติดหรือยังครับ
เครื่องติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วสตาร์ทได้อะไรได้ครับแต่พอดีผมกะว่าจะทำสีใหม่ก็จะวางเครื่องใหม่เป็นดีเซล
อ๋อ
แต่ถ้าเอาอย่างนี้ก็ขายให้อย่างนี้เลยตามสภาพ
150,000เนาะ
150,000ครับ
ดูรอบๆคันครับ
ครับทะเบียนยังเป็น ทะเบียนบุรีรัมย์อยู่ครับ ครับ ทะเบียนขาดต่อ เกิน3 ปีเขาระงับ แต่ว่าก็จดใหม่ก็3 ปี
ฟ้าคันนี้มีประตูเด้
มีประตูด้วยครับ
นี่
ใช่ครับ
เอาเพิ่งเห็นประตูครับ แต่ก่อนมันเป็นรถ
<laughs> รถบ้านเป็นหลังคาเหล็กครับ
เป็นเหมือนแวนเนาะรถแวน
ใช่ครับเป็นหลังคาเหล็กหลังคาเหล็กก็ถอดออก
อ๋อ
ครับ แต่เราชอบเป็นผ้าใบมากกว่ามันเท่กว่า
มันถอดได้ใช่ไหม นี่ครับประตู
ครับ
จากที่ดูหลายๆคันไม่มีประตูคันนี้มีให้ดูนะ
ใช่ครับ
ประตูครับ พวงมาลัยขวา
คันนี้150,000
150,000ตามสภาพนะ
ครับ 150,000 บาท
เอาไปทำเอาเองนะ
ใช่ครับ ตามสภาพติด เครื่องแล้วลองเครื่องลองอะไรแล้วแต่ว่าระบบสายไฟ ยังไม่ได้ทำ ครับ
ต่อครับปะ
ครับ คันนี้ก็450,000
450,000
ใช่ครับ450,000อันนี้เครื่อง
อันนี้น่าจะเป็น CJ6
2,700 ซีซี CJ6 ใช่ครับนี่จำได้แล้ว
นี่ครับ เอาเดาถูกแล้วครับ
ครับ 2,700 ซีซีครับเทอร์โบ
2,700 ซีซี
ครับเทอร์โบ direct ระบบ Direct Injection เครื่อง
เครื่องมิซูเทอร์โบ
2,700 มิซูใช่ครับที่นี่ผมจะวางมิซูเกือบทุกคันครับ เครื่องมันทน
ครับ
ครับ
โอ้มีวินด้วย
มี winch ให้ด้วยครับ
450,000เนาะปะ
450,000ครับ
450,000
ถ้าเอาก็ต่อรองได้ครับ ชอบก็ สีอะไรก็สั่งได้ อันนี้จะทำอันนี้จดเป็นทะเบียนรถเก๋ง
อ๋ออันนี้ทำไมเบาะสามแถวเลยครับ
จดรถเก๋งเขาจะเป็นที่นั่ง7ที่นั่งครับ
อ๋อ
ครับ
นี่คันนี้มี สามแถวนะ
ครับ3 แถว
เบาะสามแถว
ครับ
โอเค ต่อมา
อันนี้จะเป็นCJ6 เช่นเดียวกัน
CJ6 เหมือนกัน
ได้ครับ
โอ้คันนี้ลายทหารเลยครับ
ใช่ครับอันนี้ลายพรางเลย
ลายพราง
อันนี้เครื่องเป็น Ford
ฟอร์ด
ครับเครื่อง Ford Ranger
ดีเซลไหมครับ
ดีเซลครับ
ดีเซลเนาะ
ครับเครื่อง Ford เกียร์ Ford Ranger 4 wheel ครับ แรงครับ อันนี้ไปกรุงเทพมา2 รอบแล้ว
มันเป็นเกียร์ 4 wheel
เกียร์ four wheel ครับ
เกียร์ 4 wheel ที่ว่าติดมากับเครื่องหรือเปล่า
ใช่ครับ ติดมากับเครื่องครับ
อ๋อ ก็คือเครื่องตัวนี้มันจะมีเกียร์ที่เป็น
WL2
4 wheel มาเลย
ใช่ครับเครื่องจะมีเกียร์ติดมาพร้อมเลย
อ๋อ
เครื่องนอกครับ
ก็เอามาใส่ใช้ได้กับไอ้รถคันนี้เนาะ
ใช้ four wheel ได้กับจิ๊ปเลยจิ๊ปจะเป็น
อ๋อ
ระบบจิ๊ป ของจิ๊ปเลยจะไม่แปลง จะแปลงเกียร์มา
คันนี้ก็ มันใส่เกียร์ได้เลยใช่ไหมใส่กับเกียร์ตัวนี้ได้เลย
ใส่ ได้ของมันเลยครับเป๊ะเลยครับ มันออกหน้าขวาแล้วออกหลังขวา
พวงมาลัย power ด้วย
พวงมาลัย power ด้วย
คันนี้เท่าไหร่นะครับอ่ะ
เช่นเดียวกันครับ 450,000 ครับ
450,000
ใช่ครับ ทุกคัน 450,000
โอ้ทะเบียนสวย
ครับพร้อมทะเบียนแต่ทะเบียนให้เลขอื่นถ้าทะเบียนนี้เพิ่มเงินอีก
เลขอื่น อ๋อ
80,000ครับ
ถ้าเลข8เพิ่มอีก100,000
ถ้าเลข8เพิ่มแสน
ถ้าสี่ตัวก็ 80,000
เพิ่ม 80,000
โอเค
ใช่ครับ
อ่ะต่อมา
อันนี้จะเป็น Land Rover ครับ
Land Rover
Land Rover
เรียกจี๊ปได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
จิ๊บก็คือ
จี๊ปก็คือจี๊ปเลย
จิ๊บครับอันนี้ Land Rover ครับ
นี่ครับจี๊ปมันจะมีแบบตัวจี๊ปอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ จิ๊บ อันนี้ Land Rover
อย่างเราเห็นคนไม่รู้เขาก็เรียกจี๊ปเหมือนกัน
แต่จิ๊บหมดใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ที่จริงมันเป็น Land Rover
ของยี่ห้อมันคือ Land Rover
ครับ
ครับ
คันนี้ยังไงครับอ่ะ
อันนี้เครื่องเอานี่ราคา 280,000 ครับ อันนี้ไม่แพงครับ
280,000 ไม่แพง
ครับทะเบียนให้ตัวนี้เลย6996ครับ
6996 สวยเหมือนกันครับ
ครับ ด้วยครับ
แล้วทรงมันคล้ายๆอะไรครับ สี่ประตูด้วยนะครับนี่
อันนี้5ประตูครับ5 ประตูท้ายครับ
ห้าประตู อ๋อมีรวมท้ายด้วย
มีฝาท้ายด้วย ก็เลยเรียกแค่5ประตู อันนี้วางเครื่องIsuzu 4J A1
เครื่อง Isuzu
ครับเครื่อง Isuzu 4J A1 เครื่องไอ้ TFR มังกรทองครับ
อ๋อ ครับ
ฝาดำ พวงมาลัย power ด้วยครับ
อ๋อนี่พวงมาลัยเหรอ
ใช่ครับคันส่ง
อ๋อมันส่งมานี่
ไว้ พวงมาลัยนอนฮะ
อืม
เป็นพวงมาลัยนอนแล้วส่งมาข้างหน้า
พวงมาลัย power
ใช่ครับ ใช้ได้ทุกคันพอดีผมใช้คนเดียว
280,000ครับ
รันไม่ทันครับ 280,000 บาท ถ้าชอบก็ ทักทายกันมาแล้วก็
อันนี้อีกคันหนึ่ง
อันนี้จะเป็น Land Rover เหมือนกัน
เหมือนกันครับเนี่ยคันนี้เหมือนกันเลย
ใช่ครับ ราคา 280,000
โอ้ราคาเท่ากัน
เท่ากัน ไม่ให้เลขตัวนี้นะแต่ถ้าเอาเลขตัวนี้เพิ่มอีก100,000
โอ้ อ๋ออันนี้เลขสวยไม่ให้ครับ
ใบไม้ใบไม้7777บุรีรัมย์
ราคาตัวรถ280,000ถ้าจะเอาทะเบียนเลขนี้ก็เพิ่มอีก 100,000
280,000 เพิ่มอีก 100,000ใช่ครับ
เนี่ย
ทะเบียนเดินตลอด
บอบอเนี่ยบอก็สวยเลยครับ
ครับ ครับ
7ทั้ง4ตัวเลย
สวยครับ
คันนี้วางเครื่อง
วางเครื่อง 2,400 โตโยต้าครับดีเซลเครื่อง
ของ Toyota
2L ครับ
ครับ
2L มาลมทุกคันมีมาลมเบรกทุกคันครับ
อันนี้
ครับ
มอลมเบรกอันนี้อยู่ฝั่งนี้
มาลมเบรก ครับมาลมช่วยเบรก
พวงมาลัยขวา
พวงมาลัยขวา
โอ้คันนี้เหมือนกันเลยครับ
ครับ
แฝดเลย
ครับ
คนละสีมาเลือกเอาครับ
ครับ
ไฟอะไรนี่ติดหมดนะไฟ
280,000 ไฟระบบไฟเช็คให้ใหม่หมดเลยครับ
ใช้งานได้ปกติ
พร้อมใช้พร้อมใช้ครับ
โอเคครับ